เรื่องนี้ริวต้องยุ่ง EP นี้นะครับห้ามพลาดเลยนะครับเกี่ยวกับตัวเลขทะเบียนรถที่เป็นอันตรายและมักเกิดอุบัติเหตุเสมอมีหลายคนถามพี่ริวมาเยอะเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใน EP นี้เรามาติดตามกันเลยแล้วกันว่าเลขต้องห้ามมีเลขอะไรบ้างครับ คุณผู้ชมคงอยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่าความหมายของตัวเลขนั้นเตือนอะไรไว้บ้างนะครับเรามาไล่กันทีละตัวเลขเลยแล้วกันนะครับผมเลข1หมายถึงความคิดครับ ใครที่มีเลข1ในวันที่เกิดหรือในเลขทะเบียนรถเป็นคนที่ค่อนข้างคิดมากนั่นเองนะครับผม ต่อมาคือเลข2ครับเลข2หมายถึงย้ำคิดย้ำทำครับ ใครที่ในวันที่เกิดมีเลข2ก็จะหมายถึงบุคคลนั้นเนี่ยค่อนข้างเป็นคนที่ทำอะไรก็ย้ำคิดย้ำทำเสมอถ้าอยู่ในป้ายทะเบียนรถนั่นหมายถึง การที่ขับรถแล้วอาจจะ ภาวะพะวงขับรถอย่างไม่มั่นใจขับรถแบบคิดอะไรไปด้วยอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่าย ต่อมาคือเลข3ครับเลข3หมายถึงความรักและก็ครอบครัวใครที่มีวันที่เกิดอยู่นะครับผมมีเลข3นั่นหมายความว่าคนนั้นเป็นคนที่จริงจังกับเรื่องของความรักแต่ถ้าอยู่ในเรื่องของเลขทะเบียนรถนะครับหมายถึงรถคันนี้ใช้เพื่อครอบครัวหาเงินก็เพื่อครอบครัวหรือคนที่รักนั่นเองครับ ต่อมาครับคือเลข4นะครับเลข4ก็คือพ้องเสียงความตายนะครับคำว่าซีในภาษาจีนนั่นเองนะครับหรือแปลหมายถึงคำพูดคนที่เกิดวันที่ที่มีเลข4จะเป็นคนที่มีอุปนิสัยเป็นคนพูดตรงหรือเป็นคนเก็บความรู้สึกแต่ถ้าอยู่ในเลขทะเบียนรถเมื่อไหร่จะหมายถึงความตายนั่นเองครับนะฮะหรือว่าการทะเลาะเบาะแว้งจนเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุเกี่ยวกับรถได้นั่นเองนะครับ ต่อมาครับเลข5หมายถึงอารมณ์ครับคนเกิดวันที่5หรือมีเลข5ในวันที่เกิดคนเหล่านี้นะครับให้ระวังเรื่องเซนซิทีฟในเรื่องอารมณ์สูงนะครับอาจจะมีภาวะเกี่ยวกับเส้นเลือดในสมองแตกเสี่ยงอัมพฤกษ์อัมพาตแต่ถ้าอยู่ในเลขทะเบียนรถเมื่อไหร่นะครับหมายถึงอุบัติเหตุนั้นเกิดขึ้นได้ทุกเวลาครับโดยเฉพาะคนขับรถนั้นจะเป็นคนที่ใจร้อนนั่นเองครับผม ต่อมาครับเลข6นะฮะหมายถึงการไม่ไว้ใจครับหรือการหวาดระแวงนั่นเองนะครับคนที่เกิดวันที่6นั้นนะฮะจะเป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่อใจใครง่ายๆเป็นคนที่มีภาวะความเครียดค่อนข้างสูงแต่ถ้าอยู่ในเลขทะเบียนรถเมื่อไหร่นั่นหมายถึงคนที่ทำอะไรไม่ค่อยรอบคอบไม่ระมัดระวังไม่ชินทางมีโอกาสเกิดอุบัติเหตุเฉี่ยวชนได้สูงนั่นเองนะครับ ต่อมาครับเลข7นะฮะหมายถึงสิ่งที่มองไม่เห็นและการเสียสละใครที่เกิดในวันที่นี้นะครับอาจจะเกิดมาไม่ได้อยู่กับครอบครัวหรือเกิดมามีเซนส์นั่นเองนะครับแต่พอไปปรากฏอยู่ในเลขทะเบียนรถนั้นเตือนให้รู้ว่ารถคันนี้อาจจะเป็นรถที่ไม่ใช่ของคุณคนเดียวอย่างเช่นอาจจะผ่อนไม่หมดหรือเป็นรถที่เดินทางบ่อยๆและที่สำคัญครับให้ระวังนะอุบัติเหตุด้วยนั่นเองนะครับเพราะเลข7หมายถึงสิ่งที่มองไม่เห็นอย่างเช่นช่วงดวงตกนะครับหรือในปีชงอาจจะเกิดอุบัติเหตุกับคุณและรถได้นั่นเองครับต่อมาครับเลข8นะครับเลข8หมายถึงเงินนะครับผมคนที่เกิดวันที่นี้นะครับเขาเรียกว่าคิดแต่เรื่องเงินหรือถ้าแซวกันเล่นๆก็คือหน้าเงินนั่นเองนะครับผมถ้าไปอยู่ในเลขทะเบียนรถเมื่อไหร่นั่นหมายถึงรถคันนี้เหมาะแก่การทำมาหากินใช้ทำมาหากินนะครับเกี่ยวกับเรื่องเงินก็จะดีมากๆเลยต่อมาครับคือเลข9ครับเลข9นั้นหมายถึงอุปนิสัยเหมือนเด็กๆหรือว่าแปลเป็นเด็กก็ได้หรืองี่เง่าก็ได้นะครับ ใครที่เกิดวันที่9ก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างจะงี่เง่ากับคนที่รักโดยเฉพาะถ้าเรารู้ว่าใครรักเราเราก็จะเลือกเอาแต่ใจง้องแงงกับคนนั้นนั่นเองนะครับ แต่ถ้าไปปรากฏในเลขทะเบียนรถเมื่อไหร่นั่นหมายถึงการขับรถมีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายโดยเฉพาะถ้าเป็นเกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อในเรื่องวิบากกรรมเกี่ยวกับการทำแท้งเลขรถที่มีเลข9เยอะๆอาจจะหมายถึง มีดวงวิญญาณเด็กติดตามทวงหนี้คุณนั่นเองครับต่อมาครับคือเลข0ครับเลข0หมายถึงคนหมู่มากหมายถึงเพื่อนฝูงนะครับใครที่เกิดวันที่ที่มีเลข0อยู่จะเป็นคนที่รับภาระเยอะนะครับอาจจะมีเพื่อนฝูงเยอะนะครับแต่ถ้าไปปรากฏในเลขทะเบียนรถเมื่อไหร่นะครับเลขทะเบียนรถในคันนี้หมายความว่าเรามีธุรกิจเรามีเพื่อนฝูงเรามีกิจกรรมที่ต้องใช้รถบ่อยๆนะครับหรือรถเรานั้นอาจจะกลายเป็นเหมือนรถสาธารณะที่อาจจะให้คนอื่นหยิบยืมได้นะครับเพราะฉะนั้นเวลาให้ใครหยิบยืมต้องระมัดระวังครับเขาจะเอารถเราไปเกิดอุบัติเหตุนั่นเองครับนี่คือความหมายของตัวเลขทั้ง10ตัวนะครับผมเวลาที่คุณดูป้ายทะเบียนรถนั้นก็ลองไปอ่านดูครับตามแต่ละตัวเลขเตือนอะไรบ้างนั่นเองครับ อย่างเลขทะเบียนรถที่ไม่ควรใช้นะครับก็คือตัวเลข4นำหน้านะครับใครที่ไม่ได้เกิดวันพุธกลางคืนวันเสาร์กลางคืนนะครับอย่าใช้นะครับเพราะเลขแบบนี้หมายถึงความตายนั่นเองนะครับผมหรืออาจจะเกิดอุบัติเหตุกับคนที่ใช้รถคันนี้อาจจะถึงขั้นเสียชีวิตนั่นเองครับเลข7นะครับหมายถึงสิ่งที่มองไม่เห็นติดตามอยู่นะครับเลข1คนใช้รถคันนี้เครียดเรื่องอนาคตนะครับแล้วก็เครียดเรื่องเงินทองด้วยเพราะฉะนั้นพอเป็น4718แบบนี้นะครับผมก็ให้ระวังว่าเตือนว่าเจ้าของรถคันนี้อาจจะเกิดอุบัติเหตุรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้นั่นเองครับ นะครับเลขแบบนี้ก็ไม่ควรใช้นะครับ1หน้า1หลังแบบนี้นะครับในตามความเชื่อนั้นหมายถึงโลงศพนั่นเองนะครับเลข2ที่อยู่ตรงกลางก็คือหมายถึงคนที่ขับหรืออาจจะเป็นคนในบ้านเราหรือคนที่เกิดในวันที่ที่มีเลข2นั่นเองครับ แบบนี้นะฮะเลขหน้าหลังแบบนี้ไม่ควรใช้นะครับอย่างที่ริวย้ำไว้แล้ว4หน้า4หลัง4ในภาษาจีนพ้องเสียงคำว่าสีนะครับหรือความตายเลข6หมายถึงความประมาทนะครับถ้าเกิดคนใช้รถคันนี้อยู่ในความประมาทก็จะนอนอยู่ในโลงนั่นเองครับ จำไว้นะครับสำหรับเลขตองนะครับหรือเลขที่เหมือนกันถ้าไม่ได้เกิดวันพุธกลางคืนหรือวันเสาร์กลางคืนนะครับหลีกเลี่ยงการใช้เป็นอันขาดนะครับใครที่ใช้เลขแบบนี้นะครับจริงๆเลขแบบนี้ในภาษาจีนแปลว่าดีนะครับก็คือลักหมายถึงดีนะฮะหรือ6หรือดีแต่เวลาเป็นเลขหน้าหลังเหมือนกันเลขตรงกลางอยู่ตรงนี้นั่นหมายความว่าคนที่ใช้ทะเบียนรถคันนี้อาจจะมีเรื่องให้คิดมากมีเรื่องเครียดนะครับขับรถอาจจะใจลอยและเกิดอุบัติเหตุได้นั่นเองครับ อีกเลขที่ไม่ควรมีในป้ายทะเบียนรถนะครับก็คือเลข5นะครับเพราะว่าเลข5หมายถึงเลขของอารมณ์นั่นเองนะครับเลข1นะครับเตือนว่าคนนี้น่าจะเป็นคนที่คิดมากเลข5ตกในเรื่องของอารมณ์นะครับแต่ก็อาจจะเป็นคนที่รักครอบครัวหรือเป็นอะไรก็ตามแต่สถิติจะเกิดอุบัติเหตุได้มากนั่นเองครับ สำหรับเลขทะเบียนรถนะครับถ้าเกิดใครที่ใช้เกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางโดยเฉพาะการเดินทางในการทำมาหากินหรือการทำธุรกิจนะครับก็อยากให้ระวังนะครับอย่ามีวันที่เกิดของตัวเองเข้าไปอยู่ในเลขทะเบียนรถนะครับจะหมายถึงเราคือคนที่จะเกิดอุบัติเหตุในอนาคตนั่นเองครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่ที่มูลนิธิธรรมรัศมีรัตน์นะครับผมเราจะไปดูความเชื่อของพี่ๆชาวมูลนิธิกันบ้างว่าสถิติในการเกิดอุบัติเหตุนะครับเลขทะเบียนรถอะไรที่ชาวมูลนิธิมักเห็นว่าเกิดขึ้นบ่อยและไม่นิยมให้ใช้เดี๋ยวเราไปคุยกับพี่เขากันเลยครับ เวลาที่เราไปช่วยเหลือคนประสบอุบัติเหตุเนี่ยทะเบียนรถเลขตัวไหนที่แบบเราเห็นปุ๊บอ้าวเกิดอีกแล้วหรอเลขแบบนี้เป็นสถิติแบบดูเยอะที่สุดอะไรอย่างเงี้ยเคยมีเก็บสถิติไหมฮะ
ก็ที่ผ่านๆตามมาก็เหมือนล่าสุดเมื่อคืนที่ชนตรงบายพาส
ครับ ครับ
ก็ยังคุยเล่นกับน้องเขาอยู่เลยว่าเลข7เลข5อีกแล้ว
เลข7เลข5อีกแล้วเหรอ
ประมาณนั้นครับ
แปลว่าเลข7เลข5เนี่ยก็เป็นเลขที่พี่จะเห็นว่าเกิดอุบัติเหตุบ่อย
ใช่ครับ
ครับผมส่วนใหญ่เลข7เลข5อ่ะจากที่พี่เห็นมาเป็นอุบัติเหตุเล็กหรืออุบัติเหตุใหญ่ครับที่เราบอกว่าอุ๊ยจนถึงขนาดที่เราต้องอุทานเลยอีกแล้วเหรอ
มันมีตั้งแต่เล็กเล็กจนไปถึงขั้นเสียชีวิต
มีลูกค้ามาบอกไหมครับว่าเฮ้ยเฮีย ป้ายแบบนี้มันไม่ดีสำหรับผมอะพวกตัวเลขต่างๆเคยมีคนมาเล่าให้ฟังไหม
เคย ก็ลูกค้าเขามาซื้อรถเสร็จเขาโอเคแต่เขาจะออกเขาบอกว่าเลขนี้เขาไม่ชอบ
เลขอะไรบ้างฮะที่เขาไม่ชอบกัน
บางทีเลข7เลข4เลข6อะไรเงี้ยครับ
เขาไม่เอาเลย
ครับเขาก็จะขอให้เราเปลี่ยน
เราเคยถามไหมว่าทำไมไม่ชอบ
เขาบอกเขาไปดูหมอมา
เรื่องนี้ริวไม่ยุ่งนะครับ
คร
ตัวเลขันะครับก็เป็นเพียงความเชื่อแล้วก็เป็นสถิตินะครับผมทั้งหมดที่ทำรายการในวันนี้ไม่ได้ให้ทุกคนงมงายนะครับแต่อยากจะเตือนว่าถ้าใครจะมีรถสักคันหนึ่งก็ต้องรู้เท่าทันอารมณ์ของตัวเองด้วยโดยเฉพาะการขับรถอยู่บนความประมาทยังไงก็เกิดอุบัติเหตุครับเพราะฉะนั้นนะครับต่อให้เลขทะเบียนดีแค่ไหนถ้าคนขับรถนั้นไม่ได้ใส่ใจในการขับรถขับรถอยู่บนความประมาทเสมอขับรถด้วยความเร็วเกินกว่ากำหนดเสมอแน่นอนครับยังไงก็เกิดอุบัติเหตุและถึงชีวิตแน่นอนครับ
บ
ก็ตอนนี้เกิดอุบัติเหตุเลยนะฮะเลขทะเบียนรถที่พี่ริวเตือนไว้นะครับเลขหน้าหลังเหมือนกันให้ระวังการเกิดอุบัติเหตุนะครับอันนี้คือภาพจริงเสียงจริงนะฮะในขณะที่มาถ่ายทำเรื่องป้ายทะเบียนรถนะครับ
หากคุณชื่นชอบ EP นี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เลขทะเบียนรถไม่ว่าคุณจะมีเลขสวยขนาดไหนมีความหมายมงคลเช่นใดย่อมเกิดอุบัติเหตุได้ทุกเมื่อหากคุณอยู่บนความประมาท